คุณพัชรีบอกว่าถ้าซื้อที่ดินจากบังคับคดีแล้วมีคนมาคัดค้านว่าทำกินยกแปลง ในวันที่ช่างมาทำการรังวัดและคัดค้านไม่ให้มีมีโฉนดที่ดิน แต่มีอดีตผู้ใหญ่บ้านคนเก่ามายืนยันว่าคนที่มาคัดค้านทำกินมานานก่อนออกโฉนดใบนี้จริง คนคัดค้านสามารถไปฟ้องศาลให้เพิกถอนโฉนดหรือฟ้องครอบครองปรปักษ์ทั้งแปลงได้ไหมครับ ได้ครับ คืออันเนี้ยเรียกว่าคนที่เอาที่มาจำนองและปล่อยให้ขาดเนี่ย อาจจะไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์ในที่ดินอีกต่อไปแล้วนะครับถ้าไม่ใช่โฉนดนะครับ เผลอๆเขาไปขายให้คนอื่นไปแล้ว และเอาใบเนี้ยมามาจำนองและปล่อยให้ขาดเพราะว่าเขารู้แล้วว่า ใบนี้มันมีแค่กระดาษแล้วมันไม่มีสิทธิ์เหลืออยู่แล้วเพราะเขาขายคนอื่นไปแล้วเพราะฉะนั้นไปซื้อที่บังคับคดีนะครับถ้าเราไม่มีความรู้นี่อันตรายมากเลย มีคนซื้อได้กระดาษมาหลายคนแล้วครับ ฟ้องแล้วปรากฏว่าแพ้คดีเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าซื้อที่บังคับคดีแล้วโอโอเคกฎหมายคุ้มครองนะ ไปไปขอหมายศาลไปขับไล่เขาได้เลยนะ อันนี้คือ พูดแต่ฟังประโยชน์คุณแต่ทางเดียวครับ ถ้าไปฟังผู้คัดค้านคนที่อยู่ในแปลงที่ดินเขาบอกว่าเขาอยู่มานานแล้วแล้วเขาซื้อมาจากคุณพ่อ เขามีหลักฐานการซื้อขายจบเลยก็แสดงว่า ผู้ที่ เอานสสามไปจำนองเนี่ย มันไม่มีสิทธิ์มาตั้งนานแล้ว นะครับอันนี้เขาเรียกว่าหลักผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอนครับ